สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับชาวราศีพฤษภทุกท่าน หรือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคม ถึง 14 มิถุนายน ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การพยากรณ์ไพ่ยิปซี ในรอบสัปดาห์ที่ 25-31 มกราคม ปี 64 ค่ะ ถ้าเราพร้อมแล้ว เรามาหยิบไพ่ไปพร้อมกันเลยนะคะ ในสัปดาห์นี้นะคะ ดวงชะตาของชาวราศีพฤษภนะคะ การงานนะคะก็จะมั่งมีเงินทองและอำนาจนะคะ มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนด้านการงานนะคะ หรือมีที่ปรึกษาด้านการเรียนที่ดีนะคะ เป็นคนที่ฉลาดหลักแหลม สามารถเอาตัวรอดได้นะคะ ส่วนคุณผู้ชายชาวราศีพฤษภนะคะ ลองไปปรึกษาผู้หญิงดูนะคะ อาจจะมีหัวหน้างานเป็นผู้หญิงนะคะ ลองเปิดใจเข้าหาเธอนะคะ ในสัปดาห์นี้ต้องพึ่งพานะคะ ด้านการเงิน สัปดาห์นี้ก็คือให้ตั้งใจทำงานเก็บเงินให้มากๆนะคะ ตัวท่านเองรู้สึกว่าจะไม่ค่อยได้สนใจใครเท่าไหร่ คือเหมือนจะตั้งหน้าตั้งตาทำงานเก็บเงินหาเงินอย่างเดียวเลย ถือว่าถูกต้องแล้วนะคะ สัปดาห์นี้มันมีไพ่เดทมานะคะ ก็ให้ระมัดระวังทุกสิ่งอย่างเลย เรื่องอารมณ์ ความรุนแรงอะไรต่างๆนะคะ อย่าเพิ่งเชื่อใจใครนะคะ แนะนำ ให้ไปถวายโลงศพและผ้าห่อศพนะคะ ถ้าเป็นไปได้นะ เข้าวัดทำบุญใส่บาตรถวายสังฆทานอะไรต่างๆ ก็ดีเหมือนกันนะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวราศีพฤษภในรอบสัปดาห์นี้ด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ